อืม
อันนี้อ่ะอืม
อืม Ozone ก็ให้มันสิลูก อืม อุ้ยให้มันดีๆ ไป
ให้ตัวเล็กมั่งสิ
เออ อะ
โอ้โหพี่เกาะเพื่อนเลยเว้ย
<laughs>
อันนี้กินนี่อ่ะ อันนี้อันนี้นะ เออ
อืม
อ้าวแนะนำตัวหน่อยสิเธอชื่ออะไรเธอชื่ออะไร
อื ม
อ่ะตัวเล็กๆก็เอาบ้างซิ
<laughs> เอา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 มันลงข้างล่าง เอาขันลงเอเออาหารลงข้างล่าง เดี๋ยวมันกระโดด
อืมอืม
เออ
อันนี้นี่อันนี้ นี่
อืม
ป้อนธรรมดาโลกไม่จำ
อืม
นี่
อืม
อ้าว ไม่เอา
มันรำคาญไงลีลาเยอะกูไม่กินก็ได้ <laughs>
อืม
อืม อะไร Ozone
อืม
ได้ยินแต่เสียง